ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในฝั่งของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ แล้วก็ข่าวของอีลอน มัสก์เป็นหลักอยู่แล้ว ฉะนั้นเราขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic นะครับ ก็เดือนนี้ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นดอกเบี้ยเป็นรายปีนะครับ ระยะเวลาการฝากคือต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์คือ สามสิบ วันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปฝากได้เพราะว่ากระดานเนี้ย ให้ ดอกเบี้ย ค่อนข้างมากกว่าที่อื่น นะครับ ก็หลายท่านก็จะสนใจ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการกระจายความเสี่ยงแล้วกัน โอเค เราพูดถึงตัวของ Binance นะ ท่านใดสนใจนะครับ ในการสมัคร Binance Thailand นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ ผมก็จะทิ้ง ลิงก์นี้เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามาติดตามชมในฝั่งของเหรียญมีมด้วยกัน มาข่าวแรกนั่นก็คือเรื่องของการสนทนาระหว่างวิกตอริกบูเทรินกับอีลอน มัสก์ อีเทอเรียมวิกตอริกบูเทรินก็เป็นผู้ก่อตั้งอีเทเรียมนะครับ ก็ได้ ยกตัวอย่างอย่าง Linux นะครับ อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ ที่อีลอน มัสก์เนี่ยอยากจะมี passion นะครับ ในการปรับปรุง productivity หรือผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ดี นะครับ ว่าเขาจะทำยังไงอ่ะให้ X หรือ Twitter เนี่ยเป็นเหมือน Linux นะครับ ที่จะสามารถเอาชนะ ฝั่งของ Microsoft ได้ เพราะ Microsoft เนี่ยก็เราก็พอรู้อยู่ เป็นคู่แข่งกับ Elon Musk เนี่ยทางด้าน เอ ไอ นะครับ แล้วก็น่าจะมีเรื่องของการปฏิบัติการหรือการใช้งานพวกอ่า Microsoft ต่างๆนะครับ พวก Microsoft Word อะไรพวกนี้ ผมเชื่อนะครับว่า Elon Musk เนี่ยพยายามเหมือนกันที่จะสร้างซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หมายความว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะ มา way นี้เลยนะ คือจะมา way ทุกอย่างเลยนะ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง Microsoft ทั้ง Google ก็ หวังว่าแกจะทำได้นะครับ แล้วก็แกจะทำได้ดีด้วย และสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ แต่ผมเชื่อว่าไม่ชนะหรอก นะครับ เพราะว่า แกทำส่งออกมากว้างมากเกินไปแล้ว แล้วพยายามตอบโจทย์ก็คือคนที่ใช้จะเป็นฝั่งของคริปโตนะครับ เขาจะพอใจยังไงในการใช้ เอออันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีลอน มัสก์ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ย จะสามารถที่จะ ครองใจสำหรับชาวคริปโตได้จริงหรือเปล่า ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Dogecoin อันนี้เป็นกระดาน Bitfire ประกาศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Dogecoin ให้บริการเร็วๆนี้ Bitfire เริ่มวางแผนนะครับในการจัดการ Dogecoin นะครับ โดยที่น่าจะมีการซื้อขายในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์จาก X ของ Bitfire เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เนื่องจาก Doge ได้รับความนิยมมานานนะนะครับ เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะ ฉะนั้น Bitfire ก็เป็นกระดานแลกเปลี่ยนนะครับของคริปโตที่ใหญ่ที่สุดก็จะเพิ่ม Doge เข้ามา ก็ถือว่าทางประเทศญี่ปุ่นมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดตัวอย่าง Doge หรือชิบะหลุดเข้าไปได้ในกระดานใหญ่ๆ หรืออะไรพวกนี้ที่มีกลต.หรือหน่วยงานควบคุม ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับการเติบโตในอนาคตอ่ะนะครับ เรามาดูฝั่งของ floki ด้วยกัน ตอนนี้ ที วี แอล ของ floki เนี่ยมีมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านดอลลาร์ มากกว่า Dogecoin มากกว่า Pepe มากกว่า Shiba นะครับ ในเรื่องของ ที วี แอล ฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่แปลกเรื่องแปลกนะ Dogecoin เนี่ยยังไม่ค่อยแตะอะไรเรื่องเกี่ยวกับ DeFi Pepe ก็เหมือนกันนะครับ Pepe อาจจะมีกระดาน อ่า ตัวของกระดานของเขานะครับ ที่เป็นเครือข่ายนะ แต่ก็ยังไม่ได้ใหญ่นะครับ Pepe เนี่ยจะเก่งเรื่องของปั่นเหรียญ อันเนี้ยผมยอมรับเลยนะครับ ส่วน Dogecoin ก็ไม่ได้แตะอยู่แล้วนะครับ เราก็ตัวของ อ่า ชิบะเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำไอตัวของชิบะเรียม layer ที่สองเนี่ยออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ ดังนั้นตัวผมของ floki จะมากกว่าก็เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า floki ก็พัฒนามานานกว่าประมาณ สี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะนะครับ เราก็ในเฟสแรกเขาก็จะทำเป็นเรื่องของ Metaverse ก่อนนะครับ เราก็มาเรื่องของ DeFi แต่ว่าตัวของ floki เนี่ยลงเรื่องของ DeFi ดีกว่านะครับ แต่ผมว่าระยะยาวยังไงนะครับ ต้องมาดูกับชิบะอีกทีนะครับ เพราะว่าการลงน้ำหนักกับตัวโปรเจกต์มันคนละอย่างกัน ตอนนี้ floki มี partner เพิ่มนะครับ เราก็มีผู้ให้สนับสนุนมูลค่าถึง สิบ ล้านดอลลาร์ สนับสนุนระบบนิเวศของ floki อันนี้ชื่อว่า ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab ตัวนี้จะดูแลเรื่องของสภาพคล่องนะครับ ซึ่งจะมีการซื้อโทเค็นของ floki ประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในการสนับสนุน floki นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกสภาพคล่องพวก margin อะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นคือให้การกู้ยืมก็เขามีการซื้อตัวของ floki มาละ เหรียญ floki มา แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปบริหาร เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เรามาดูฝั่งของ pepe นะครับ เนื่องจาก pepe เนี่ย ก็มีวาฬ เราก็ใช้กระเป๋าเนี่ยประมาณหกใบในทำการซื้อขาย ขนถ่ายโทเก้น pepe มูลค่าเกือบ สอง ล้านล้านดอลลาร์ ในการทำธุรกรรมดังกล่าวยอดขายประมาณ สี่จุดสามเจ็ด ล้านดอลลาร์ นะครับ เราก็ทำให้กำไรเนี่ยเกือบประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ pepe ตอนนี้ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ ห้า ตัว สามพัน แหละ มีคนหลายคนถามว่า pepe เนี่ยจะไปต่อหรือไม่นะครับ ส่วนตัวแล้วดูราคา Bitcoin เลย แต่ก็น่าสนใจนะครับที่ Bitcoin อ่ะขึ้นมาประมาณ หกหมื่น หกหมื่นหนึ่ง pepe ไม่ขึ้นตามรอบสุดท้ายนะครับ ผมก็คิดว่า pepe น่าจะจบรอบแล้วนะ ถ้า Bitcoin ไม่ได้ไปไกลอะไรมากขนาดนั้นนะนะครับ ซึ่งถามว่า Bitcoin จะไปอีกได้ไหม คงไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันจะไปได้ แต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะ mid cycle ละนะครับ แล้วก็มีคนมาทักผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเกิดสภาวะ Black Swan หรือ Recession นะครับ ของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ใครจะกล้าทิ้ง Bitcoin ไม่มีใครทิ้ง Bitcoin ถูกครับนะครับ คนไม่ทิ้ง Bitcoin นะครับ ทั้งหมด แต่จะทิ้งบางส่วน เพื่อจะรักษาสภาพคล่องของธุรกิจ ผมเชื่อว่าตอนนั้นจะวุ่นวายวุ่นวายมากเลยนะครับ แต่ Bitcoin จะกลับมาได้ และกลับมาอย่างภาคภูมิแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าจะมีการพุทุบนะครับ ฉะนั้นผมดูบางช่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอบคุณช่องกราฟหลายช่อง เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดราคาของ บี ที ซี เนี่ย มันจะต่ำสุดนะ ลงไป อ่า ต่ำสุดของไซเคิลประมาณ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งก็ต้องดู ต้องดู ส่วนตัวผมนะต้องดูนะว่า ว่ามันจะลง ลงยังไง ลงแบบไหน แล้วก็หลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทิ้งนะครับ ก็บางสถานการณ์มันบังคับมันก็ต้องทิ้งอ่ะนะ ไม่ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมาก เพราะบางเรื่องมันเป็นแค่การเก็งกำไรเนาะ แล้วเราก็คอยดูตามสภาพมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ อย่างที่ผมพูดนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การเกิดมันเยอะมาก ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่เกิดก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากันนะ ไม่ขัดความคิดใครนะครับ ผมก็คิดว่ามันเกิดได้ทั้งสองอย่างแหละ แต่โดยความคิดผมเนี่ย คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด อ่ะแล้วก็มี อ่าอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่า ถ้าเกิด Pepe จบแล้ว มันจะยังไงต่อนะครับนั่นก็คือเหรียญที่ชื่อว่า Pepe Frog นะครับเป็นเหรียญ กบสีชมพู ตัวนี้ ผมคิดว่าราคาดี นะครับน่าน่าเก็บ เพราะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ตัว นะครับประมาณ สองสาม พันก็คิดว่าถ้าจะไปได้ดีที่สุดคือ ศูนย์จุดห้า ตัวแหละ ก็รีบเก็บนะครับแล้วมันยังไม่มีฟิวเจอร์ มันง่ายมากนะครับสำหรับตัวนี้คือเก็บเนี่ยราคามันก็จะขึ้นไป นะส่วนตัวผมประมาณนี้นะถือว่าเหรียญนี้คือ เป็นไม้ต่อจาก Pepe แล้วกันอย่าลืมเก็บนะครับเพราะว่า มันจะขึ้นแน่นอนนะครับแต่จะขึ้นน้อยหรือมากก็ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินคุณละ แล้วก็คุณซื้อได้ตอนไหนเมื่อไหร่ถ้าซื้อตอนนี้ก็อาจจะได้น้อยหน่อยแต่ว่าก็อาจจะเล่นรอบสั้นๆก็ได้หรือจะเล่นยาวก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันจะไม่กลับมาศูนย์หกตัวแน่นอน ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องของเหรียญ วิฟ นะครับหรือ Dog with Hat ด้วยกันเป็นเหรียญมีมของ Solana ก็ล่าสุดที่ Bitcoin ขึ้นมาถึงประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย ตัวนี้ทำได้ถึง ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการลงปรับฐานไปอีกนะ ถ้าถามตอนนี้ เก็บเหรียญตัวนี้คุ้มไหมผมบอกว่าเลยไม่คุ้มคุณเล่นฟิวเจอร์ถึงจะคุ้มนะครับเพราะว่า ถ้าพูดโดยทั่วไปคือเหรียญมีมอะนะครับมันมันขึ้นมาประมาณสักหนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์สามดอลลาร์มันไปยากแหละ เพราะว่า อ่าเหรียญพวกนี้มัน มันไปยากนะครับเพราะว่ามันไม่มี productivity นะครับมันไม่มีการต่อยอด เนาะโดยอุปทานของมันแค่ร้อยล้านเนี่ย ก็ไปเก็บเหรียญอื่นก่อน ก็ดีกว่านะครับอาจจะเป็นพวกไมโลพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าวิฟเนี่ย คือคุณข้ามได้เลยถ้าเกิดจะข้ามนะแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ดีว่าเออมันขึ้นมาได้เพราะ Bitcoin แล้วก็ ส่วนใหญ่ Solana เนี่ย มันจะตาม Bitcoin นะ นะครับในเครือข่ายของ Solana ก็จะตาม Bitcoin แบบค่อนข้างดีเลย นะครับคือ Bitcoin ขยับยังไงมันก็มีการตาม ต่อมาเหรียญสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Pi Network หรือ พี วาย ที เอส นะครับเขาบอกว่าจะมุ่งหน้าหนึ่งดอลลาร์หรือไม่นะตอนนี้ก็ดูเหมือนมีการกลับตัวค่อนข้างยากนะเพราะว่าทำสถิติใหม่คือ ศูนย์จุดแปดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับ หลายคนก็อยากที่จะไปให้ หนึ่ง สอง สาม ดอลลาร์ ดังนั้นตอนนี้ Pi เนี่ยก็มีการร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับเฮ เฮเดรานะครับก็เป็นเหรียญอีกตัวหนึ่ง ในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลกับ กระดาน Upbit นะครับของเกาหลีแล้วก็ Bithumb นะครับ Pi ก็ประกาศ การร่วมมือแล้วก็เครือข่ายของ Hedera นะครับแล้วก็มีการพัฒนาฟีดข้อมูลการเงินมากกว่า สี่ร้อย รายการนะครับก็คิดว่าเหรียญตัวนี้ น่าจะไม่สต็อกเอาไว้ที่หนึ่งดอลลาร์หรอกนะครับน่าจะประมาณสักสามดอลลาร์แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง นะครับก็คือรอราคาบิตคอยน์มัน ไปต่อในรอบใหญ่ๆหรือไม่ก็ทิ้งบอมเลย นะ ก็อันนี้มาจาก Pi Network วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ โพสต์ใน X หรือ Twitter อ่ะแหละประมาณนี้นะนะครับฉะนั้น Pi เนี่ย ก็ช่วงสุดท้ายก็เสียดายนะไม่ได้ตาม Bitcoin เท่าไหร่แล้วก็ราคาค่อยๆซึมลงเรื่อยๆเหมือนกับ อ่ามันไอตัวของแท่งเนี่ยเทียนเนี่ยมันพยายามที่จะกลับลงไป ตัดกับกราฟสี่ชั่วโมงก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่ อันนี้เราเดี๋ยวเราต้องดูเรื่องของไพ่อีกทีเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะครับเมื่อไหร่บิตคอยน์ขยับไอ้นี่ถึงจะขยับสักที นะ ก็ ถือว่าเป็นเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ถ้าเก็บจะเก็บคุ้มไหมเก็บคุ้มกว่าวิปแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญตัวนี้คือไปได้ ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไปได้ดีโปรเจกต์มีการพัฒนาตลอด ฉะนั้นถ้าเกิดเทียบกับไพ่เนี่ยนะครับกับตัวของวิป ผมแนะนำคุณไปเก็บเก็บไพ่ดีกว่านะครับหรือไม่ก็มาทางจุ๊บหรือจูปิเตอร์ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับแล้วผมก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นลิงก์กลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับแล้วก็ตัวของ Shiba Dogecoin pepe floki นะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกันและสำหรับวันนี้ผมนะครับผมก็หวังว่า Shiba จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX